กินมันได้นะคิงร้านนี้แป้งกุยยังยัง
อืม เจ๊
เมื่อกี้
กินข้าวลำค่ะ กินข้าวลำอีพี
กินข้าวลำอี พีห้าสวัสดีเจ้า
ห้าสวัสดีเจ้า เย้ วันนี้นะคะเราก็มากินกับน้ำ
พริกอ่อง
อ่อง
น้ำพริกอ่อง ลักษณะเด่นของน้ำพริกอ่องคือ จะมีสีส้มของสีมะเขือเทศและพริกแห้งที่เคี่ยวจนเป็นน้ำขลุกขลิก มีน้ำมันลอยหน้าเล็กน้อย มีสามรสคือ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด เล็กน้อย และรสหวานตาม นิยมรับประทานกับผักสดหรือผักต้มก็ได้ และที่นิยมรับประทานร่วมกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ แคบหมู ซึ่งจะทำให้ได้อรรถรสในการกินเพิ่มมากขึ้น
น้ำพริกอ่องนี่บ้านเขาก็ห้องน้ำพริกอ่องมาเนาะ
แม่น
คนเนี่ยคนไทยก็ห้องน้ำพริกอ่องนี่มาเนาะ
แม่นเขาห้องตามบ้านเฮา
ตอบบ้านเฮาเหรอน้ำพริกอ่องนะคะ คือ
ก็เหมือนเดิม
มีห้าค่ะอันนี้มีห้าอัน
คอนเซปต์เฮาก็คือห้าร้าน
ห้าร้าน
เหมือนเดิม
ใช่และร้านอันนี้คือของจากกรุงเทพหมดเลยนะเจ้าถ้าไม่ได้ถามคิงก่อนนะเนี่ยแบบหมู อี พี ก่อนก่อนนะเนี่ยน้ำพริกอ่องคิงมากก่อ
มาก
คิงมากน้ำพริกอ่อง
แม่น
อ่ะน้ำพริกอ่องของคิงนี่ที่ชอบอะคิงเพชรก็ใส่ไข่ก็มันมีบางคนบางบ้านใส่ไข่
ฮะ ใส่ไข่อะ
แม่เมาะ
ห้ามเกยกินใส่ไข่
แม่เมาะแม่เมาะใส่ไข่แต่ว่า
น้ำพริกอ่องเนี่ยที่บ้านคือกินที่ไหนบ่เคยล้ำเลยก็คือนอกจากแม่เนี่ยบางตีน้ำพริกอ่องก็คือมีกับบะเขือส้ม
อืม อืม
จิ้นหมูบ่มีแต่บ้านข้าเจ้าเนี่ยเพราะว่าข้าเจ้ามักจิ้น
อืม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  มักจีนเหมือนกัน
เออแม่เนี่ยใส่จิ้นนักเขือส้มนี่คือน้อยแล้วก็
อืม อ่า
จะออกสีเข้มๆอย่างเงี้ยสองร้านเนี่ย
เอาเค็มๆหน่อยอ่า
อ่าสองร้านเนี่ยเหมือนเนี่ย
อ่าอ่าเผ็ดก่อนบ้านคิงเนี่ยเผ็ดเหรอ
หามากหาเป็นคนกินเผ็ดแต่บ้านหาบ่กินเผ็ดก็คือแม่ก็จะใส่ฮือหาเฉพาะ
อืม
เออแยกมาถ้วยหนึ่ง
บุ้งของคิง บุ้งของคิงแยกละอี
เออเขาจะตักไปก่อนแล้วก็ก้นกระทะที่เหลือก็จะใส่เพิ่มมือหา
โอ้แม่เรื่องแกเป็นคนแสบ
แม่แซ่บ
คนแสบ <laughs> ของฟังคิงก็คือที่บ้านคิงไม่ได้กินเพชรแต่แม่สูตรนึงคิงมาแล้วบ้านหาเนี่ยปีหา
อืม อืม
ไปรุดหมักหมักน้ำพริกอ่องขนาดเออืแล้วมันจะยากน้ำพริกอ่องล้ำขนาดแต่มันกินเผ็ดเพราะฉะนั้น
อ ม อืม
ตอนตีย่างคือหาเนี่ยมันก็จะเอาออกมาแล้วใส่จีนให้นักๆใส่จีนเพิ่ม
อ่า
แล้วก็แบบบะไข่บะไข่เพชรแต่หือของบ้านฮาก็จะออกสีประมาณส้มๆหน่อยอ่ะ
เออ อืมอืม
เออแต่ถามว่าเป็นของกินที่หามากขนาดนั้นก็บอบอบะค่อย
มักน้ำเงี้ยวมากกว่า
หาถ้าเทียบความมักของหา ลาบคั่วน้ำเงี้ยว
เออ
แกงหน่อไม้ส้มแกงหอยแล้วก็อันนี้อันห้าเลยอะคือแบบเป็นแบบประมาณว่ากินได้แต่ว่าใครอยากกินน้ำพริกอ่องเนี่ยมันเมื่อไหร่ถึงจะแบบใครอยากเนี่ยเอออันก็จะต้องมาลองดูห้าร้านที่เขาเลือกมาทั้งหมดเนี่ยคิงว่าร้านใดที่แบบดูสีทาแล้วไทยเหมาะเนี่ยคิงเลือกมาสัก
อ๋อ อืมอืมอืม ฮาว่าสองร้านนี้
สองร้านนี้มันเนาะ
ดูจากสายตานะเออดูจากสายตา
ดูจากสายตานะ หาว่าสองร้านนี้
สองร้านนี้กะ
เออสองร้านนี้เพราะว่านี่ใกล้ๆบ้านหาไงอันนี้ก็มีจีนดูมีจีนนักดูมีจีนนัก
อ๋อ
แล้วคิงพอจาก
โอ้เชียงตุงกะ
หึ
เชียงตุงก็หาไว้ก่อนหาไว้หายานี่ ถ้าว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าเชียงตุงหานี่
หิงกว่า
หาเฮ็ดหลายเตี่ยละ
อ่ะเดี๋ยวหาเขามาบอกว่ามาจากร้านไหนของอ่ะร้านแรกรสเหนือกำกินเหมือง
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
มีไข่เหียแกนหนึ่ง
เปิ้นฮือไข่มาตัวนี้เป็นร้านเดียวที่ฮือไข่มานะเจ้า
เจ้า
เออร้านที่สอง
Nothing
Nothing เก้าสิบบาท มีมีอันนี้คือตัวหนามีแค่หมูฮือนิ้ว
แคบหมู แต่เป็นแคบหมูไล่มันอืม
แต่ดูท่าทางก็คือดูเพชรอันนี้นะอ่ะร้านที่สามใบบัวอาหารเจียงตุงซึ่งยาแจนอะกัว <laughs> กัวร้านนี้จ้ะ
เคล็ดค่าเคล็ด
ว่าเอาบ่ได้
น้ำพริกอ่องตอนได้เจ็ดสิบห้า
อาจจะเป็นสาย อ่าน้ำพริกอ่องเจ็ดสิบห้าแบบมีแบบมีเครื่องเคียงเพื่อนนอกจากพักเนาะแต่ดูท่าทางหน้าล้ำนะฮะว่าหน้าตาโอเคเลยนะ
อืม อ่าแคบเมียงน้ำเหี่ยว
คิงกัวคิงกัวมันแหละอ่ะ
เออ
ต่อมาลำแต่แต่ครัวแม่อีดครัวแม่อีดน้ำพริกอ่องแปดสิบห้าบาท
เออ
หาดูสีถาแบบคล้ายๆของบ้านหาอยู่
อืมอืม
เออได้ได้อยู่ร้านสุดท้ายคืออองตองอองตองนี่มาหลายรอบเนี่ยเนี่ย
เออ
หาชอบจืดร้านเปิ่นอ่ะเนี่ยแต่ราคาคือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
กี่บาท โอ้ร้านนี้แป้งกุยยัง
เออ
ถ้าเปิ้งใจอย่างเดียว
อองตอง
แคบหมูไปแคบหมูติดมัน
อ่ะ อันนี้มีแคบหมูติดมันมาคือเนี่ยน้องน้องกิบมันพอเนี่ยนี่คือแคบหมูติดมันเป็นห้องแคบหมูหมูแคบหมูกำเดียวหมูเนี่ยกินแล้วกินก็เข้านึ่งมะม่อ
หม้อ
โอเคแต่ว่าน้ำพริกอ่องเนี่ยดูจากหน้าตาแล้วคือบะพันเพราะว่ามัน
มัน มันยังน้ำพริกห่า
เออพริกมันเหมือนน้ำพริกห่าบวกกับน้ำพริกคาบวกกับน้ำพริกตาแดงแล้วก็มาใส่น้ำพริกมันเหมือนสูตรอะสูตรอ่านไปหมดเนาะ
น้ำพริกเออ เออนั่นแหละกะ
อ่ะ ฮันเฮาก็จะมาลองจิ้มร้านแรก
โอเค ร้านแรก
ร้านแรก
รสเหนือกำกลิ่นเมือง
ต้องแกะไข่จริงเหรอ
มาบอกก็มาเอา
บอกเอาเอาเอาเนาะ
วันนี้ฮะบอกค่อยหิวแต่ละ
ไม่ได้ใครหิวแต่เธอแล้ว
ร้านนี้จิ้นนักต้องบอกก่อน
ชอบความจิ้นนัก
จิ้นนักมาก
น้องกิ๊บมาพอจิ้นลูก นี่
เออได้นะ
คือจิ้นแบบจิ้นอ่ะมิตรจิ้นอ่ะน่านี่มะเขือเทศนี่นับจิ้นได้เนี่ยนับตินได้เนี่ยมีสามสี่ตินเองเนี่ย
โอเครสชาติก็ดีอยู่
รสชาติ หาจุหาอูไปก่อนหาจุคิงกิดก่อน
หาหูแล้วมีแค่เยอะ
หาเคสมาหาตึมหาตึมจิ้มก่อน
ก็ได้อยู่แต่ว่าติดเกมเกมก่อนแต่น้ำแต่น้ำพริกอ่องมันก็ตื้อออกเกมอยู่แล้ว
น่า
เกมบ่
ติดเกมแล้วแล้วมัน
แต่ก๋วยเตี๋ยวแม่ฮะก็ออกเกมแต่แบบไม่ได้เกม
แต่บะเขือส้มมันมาถึง
ก็เขา
บะเขือส้มเขาไทยเป็น
สอบใส่น้อย
เขือส้มน้อยแล้วก็เขือส้มแบบบะจะเขือส้มอย่างอ่ะ
nothing nothing
อืม ดูสีฐานน้องกิมมาพอนี่ลูกนี่ มีความไขมันเนาะหันกันเนี่ย ปะเทา นี่แล้วก็จิ้นจิ้นน้อยจิ้นบะไข่หมี
มีกับบะเขือส้ม
นี่ก็บะเขือส้มอ่ะจะดูสีถาจะเพชรนะจะเพชรเพชรนู่น
เผ็ดหรอก ป๊าด สามีแม็กกี้
แม็กกี้
สาแม็กกี้
มีแม็กกี้
อือหือ
ใส่แม็กกี้ลงไปทำไม
อือหือ มีพักกับก่อนเดี๋ยวนี้หาแบบ
มันขึ้นหูดัง
รสชาติแปลกๆอ่ะ
รสชาติ แปลก เหมือนใส่ซอสมะเขือเทศกับแม็กกี้เข้าไปตัวอะ
อืมแม่น
มันมีซอสมะเขือเทศตัวอะ
หรือว่ามันมันใส่บะเขือส้มนัก
แล้วมันมีความแบบแปรรูปอะมันมีความ มีความซอสมะเขือเทศที่มันแปรรูปมาหมายความว่ามันใส่ซอสมะเขือเทศลงไปตัว
มันปลอมอ่ะ ถ้าว่ามันปลอม
มันปลอมแต่แต่ความเผ็ดความอย่างได้นะ
มันอันนี้อันนี้
เก็มเก็มแม็กกี้แปลกนะคะได้ละ
แปลกแปลกหาอุตส่าห์ให้คะแนนมากกว่าเซียงตุ้งนะบะ
กว่า <laughs> เสียงตุงหน้าตาดีนะน้องกี้ผ่านกันเนี่ย
หาให้กินกินก่อนเลย
<laughs> เสียงตุงนะคะจะแบบผู้ผู้เสียงซีวีทุกสิ่งเอง
บุกเบิก พอจากหน้าแล้วคือแบบ กินมันได้นะคิง
คิงต้องเข้าปากกับ มันใส่แมงดากับปะ <laughs> คิงว่ามันแปลกก่อนน่ะ มันหืน
บะแปลก
มันมีมันมีกลิ่นหืน
บะแปลก บะมีน่ะแต่ว่าเกม
<laughs> มันแปลก
บอห้ามหูซึกห้ามว่าบะแปลก
คิงว่าได้อะมาถึงถ้วยนี้ถ้วยนี้คือทีดึงอะ
ก็เกมเกมเหมือนถ้วยแรกอะคิดว่ากินกับพักอีกอะ
งั้นถ้าของล้ำแต่กินอันนี้อย่างเดียวก็ได้
ถ้ามันดีกว่าล้านสองนะถ้ากินได้
เขาว่ามันหืนอย่ามาหู้
บ่หืนนะ กินอย่างเงี้ยกินเนี้ยแหละ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนฮะ
แต่อันนี้ห้ามผ่านอันนี้ได้อยู่
น้องจิ๊บมาจิ้มก่อนหืนก่อนหืนก่อนมาจิ้มพอก่อน
มาหืน
เดี๋ยวจะมา หืน โอ้
ก็หาว่าเคยกินก่อนน้ำพริกอ่อง
เดี๋ยวกินแล้วนอน มันหืนใช่ไหม มันมันแปลกๆอ่ะมันเหมือนใส่แมงดาอะมันแหละ เหมือนนี่จีจีมาใช่ไหม
ไม่นะ
ถือไว้ใจจีไม่ได้จี
บอบอฮาผิดหวังกับจี้ตั้งแต่หนุ่มเส้นตะกี้กับอองปูร้านที่ซีละ
อะไร อะไรที่แม่งบอกว่าอร่อยคือ
ไม่นะ
ไม่ ไม่ เจ๊ มาถึงสามอันนี้คิงฮือนี่ไปทีหนึ่งอะ
บาได้บาได้ทีนึงแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าดีแต่ก็เค็มมันเข้มข้นแต่นี่มันเค็มแต่มันแบบเข้มข้นไง
อืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจอ่ะอันนี้ร้านที่สี่ลำแต่แต่ครัวแม่อีด
เออ เขาเคยสั่งของร้านนี้ก่อน
เกยเกยเกย
อืมได้ไม่กินผักชีตัวได้หรอ
ได้แต่แบบมันขาดอันนี้หน่อยนะ
อย่างขั้นอย่างไงครบแล้วนะ
แต่อันนี้อันนี้ลำสุดละพริกมันเป็นพริกสดมันแม่นมันเป็นพริกแบบพริกตำส้มอ่ะมันก็เลยมีความเหม็นเขียวของพริกหน่อยอันนี้ล
อืมถ้าถามซีอันอ่ะอันเนี้ยล้ำ
ำลำนั่นมันมันมันมีพริกเขียวใช่เหรอมันจะพริกแห้งอ่ะ
อืม พริกแดง
มันเป็นพริกแด้เออมันใจพริกแด้ อันนี้อันนี้อันนี้ลำสุดละ
เออ ร้านสุดท้ายอองตองอองตองนี่มาทุกซีซั่น
อองตอง น้องอองตองอองตองเจ้าของร้านนี่ใครฮื้อมูเฮารีวิวอย่างกระทรงมาได้นะเจ้าน่ะ
ฮานี่มัก จะสีแบบ
หน้าตา หนูดูหนูดูสีมันหนูดูสีมันเทียบกับอันนี้ลูกเทียบกับอันนี้
คิงอยากใส่น้ำพริกเผานี่ คิงดมกินนะกินน้ำพริกเผาอ่ะ
น้ำพริกเผา
มาได้
อย่างอะ
บอกบ่ถูกอ่ะกินน้ำพริกเผา
แล้วมันใส่ซีอิ๊วดำเลยเนี่ย
กะ
มันเอาหวานหวานกินมันมีความหวานในฮั่นอะบะหัวมาจากน้ำพริกเผาหรือมาจาก
ซีอิ๊วดำกะ
ซีอิ๊วดำอะแต่เผ็ด
เผ็ดเผ็ด รสชาติเผ็ด คนนึงกับแคบหมูนะล้ำสุดละ
น้ำหมู
เกี่ยวคนนึงกับแคบหมูล้ำสุดละ ห้าขอเนี่ยกำลง คุณคิดว่าเมนูเนี่ย
ขี้เหม็นกะ
บอ
ถ้าว่ามันแปลกอะไหนมาอดกันเนาะแต่อันนี้แปลกๆอะสำหรับฮะ
นี่
อืม
อ่ะอันนี้อันนี้เอา
<laughs>
เมื่อกี้
มันเงียวเงียวอ่ะ
มันมันคิงเลยบ่ชอบฮะว่า
ค่าถามวันล้ำสุดของฮานี่ แต่ว่ามันแต่ว่ามันใจของแต่อะถ้ามันใจใส่พริกใส่ใส่พริกแดงมันใจพริกแห้งพริกแห้ง
อืม มา ทำเพื่อคะแนนกัน
หาเริ่มมั่นใจ skill การกินน้ำพริกอ่องของตัวเกาแล้วไปเลยนะ
โอเค เราจะมาจัดอันดับ
เราจะ ฮะลื่นลื่นเข้าอยู่
อ๋อโอเค ลืมเข้าอยู่
ทิ้งชอบสุดอันใด
ชอบอันนี้
อันนี้เหมือนกัน
อันนี้
อืม
คืออันเดียวลองมากับอันนี้เอาฮาน่ะ
ลองมา ลองมาแบบนี้ <laughs> อันเดียว
เสียใจอะ
อันนี้อันเดียวแต่
แต่แต่กินที่อื่นอะต้องบอกก่อนบางร้านเจียงใหม่อะโอ้โห
จังไม่บางร้านกับจีรัมนะเจ้า
บะลำเลยเล่าอย่างก็มีกับบะเขียส้มจิ้นบะมีเจ้ากันแล้วคิดนี่น้ำพริกเอากับว่าน้ำพริกบะเขือส้ม
<laughs>
คือจิ้นบะมีเลยโอเค
โอ๊ย ได้แค่นี้แหละอันนี้แบบว่าของกินไม่ได้ของเป็นของกินหามากขนาดนั้นตุ๋ยเออแล้วก็หามีรสชาติที่หาติดอยู่แล้วไงอาจจะแบบ
อืม เออ
อาจจะทุกคนอาจจะแบบว่าอ๋ออีนี่พอพอกินร้านในกระบอกบอลลำมึงไงของกินจังเออมาจาง
อีสองขิงอีคนอีสองคนนี่
<laughs> เดี๋ยวลองมา ถาม
รีวิวร้านไหนกับบัลลัม
ร้านในมันลามไม่อย่างกับมันลามนี่มึงไงของกินจ้างขี้ย่างมาจาง <laughs> ทอดไข่จางกับบุญแล้ว <laughs> จางแต่ใจสตังค์แล้วอะเดี๋ยวก่อน
โอเค วันนี้ผู้สนับสนุนหลัก
สนับสนุน อุ้ย ผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะวันนี้มากับหมอนรักคุณะนะคะ รุ่นที่เป็นวัสดุ Air Fiber นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ทำมาจากวัสดุ พี โอ อี ฉีดขึ้นรูปในน้ำนะคะทำให้ตัวหมอนเนี่ยสามารถซักล้างได้ทั้งทั้งหมด
ใจของที่ผู้ใจายซื้อไป
ตีอันตี
อันหนึ่งมันก็
ตีตีมันซักได้ตีตังในมันเป็นแนวใย
มันมันจะมันจะแน่นกว่าแน่นกว่าอันนั่นน่ะนะ
แน่นแน่นที่มันเป็นใยที่มันเป็นใยเออที่มันเป็นใยใยอ่ะใยมันเป็นใยแบบเนี้ยอันนี้ก็จะแบบแน่นหน่อยสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้บางคนเป็นต้องซักตลอด
เออ
อันนี้มันบะเก็บฝุ่นไงคิงมันซัก
อ๋อ แล้วบอกว่าใจได้เมินด้วยนี่
ใจได้เหมือนอันนี้ซักได้แล้วก็อ่าแบบมียุบแน่นอนอ่ะใจได้หลายปีอ่ะลูกค้าฮะส่วนใหญ่อ่ะ
เออ
ซื้อหมอนไปสองสามปีนี่มันยังมายุบนะญี่ปุ่นมันบอกฮะบอกแค่ได้แค่สองปี
เออ
ห้ามบอกนักกว่านี้เพราะว่า
เออ
หมอนควรเปลี่ยนทุกปีญี่ปุ่นมันบอกว่าอันแต่ถ้า
บบ้านเฮากะอ๋อ
บ้านเฮาซิป เอ อาร์ ซิป อ่ะอันนี้ก็คือตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษของเฮาจื่อห้องว่าลักคุณะนะเจ้า รูปทรงมันคล้ายๆตัว standard แต่ว่าข้างในมันเป็นวัสดุที่ต่างกันเอาไปราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไข่อยากไข่หู้เรื่องหมอนมากวันนี้ก็ตักมาแล้วกันเนาะเจ้า
ทักมาที่เพจ nemurista นะคะ
เนอะ nemurista ผู้เชี่ยวชาญทางการ
นอน
นอนค่ะ แล้วก็ อี พี นี้ก็ขอรำลากันไปตรงนี้นะเจ้า นั่นแม่บ้านมาทำความสะอาดแล้วไปละไปละวันนี้นะคะก็ต้องขอกลับไปก่อนค่ะ
มา
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า